วาเลนไทน์หวานเชียร์ไหมคะ
นิกกี้อ่ะกำลัง happy มากเลยค่ะช่วงนี้
ครับสวัสดีครับพี่
วาเลนไทน์หวานมากค่ะ
หวานมา
วาเลนไทน์ที่ผ่าน
ฮะ
วาเลนไทน์หวานมาก
มา
วาเลนไทน์หวานมาก
วาเลนไทน์ที่ผ่านมา
วาดภาพเองหรือเปล่าคะอันนั้น
ครับ วาดภาพเองครับแต่ว่าเราก็อยากหาของขวัญให้เขาครับ
เออ
แต่ไม่รู้ว่าจะให้อะไรครับ ก็เลยไม่ซื้อครับวาดให้ดีกว่าครับเพราะจะซื้อแพงครับวาดไม่แพงครับ
ทำไมเรา
พิเศษยังไงคะที่เราวาดให้
ครับ
พิเศษยังไงบ้างที่เราวาดให้
ผมเป็นคนวาดรูปไม่เป็นครับแล้วปกติก็ไม่ค่อยวาดรูปอะไรเงี้ยครับก็เลยคิดว่า
อ่า
ลองดู
วันพิเศษวันหนึ่งเราวาดรูปให้เขาดีกว่าครับ อ๋อผมอยากครับต้องขอโทษครับ ก็เลยวาดรูปให้เขาดีกว่าครับ
แต่ว่าในมีเขียนข้างท้ายด้วยว่ารัก
ครับ
คนก็ไปโฟกัสอุ้ยบอกรักกันเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก้อยหรือเปล่าก้อยบอกรักผมหรือเปล่า ใช่ไหมของก้อยเขียนว่ารัก
ของก้อยเขียนว่ารัก
ของผมก็มีหัวใจใช่ครับ
เขาบอกอะไรเราไหมว่าแบบ รู้สึกยังไงบ้างอะไรเงี้ยความรู้สึกพอเรามอบให้เขาอะไรเงี้ย
ความ
นิดนึงตรง
อ๋อโอเคได้ครับ ความรู้สึกครับมอบให้เขาเหรอ ก็ดีครับเพราะว่าเป็นวาเลนไทน์ครั้งแรกที่ได้อยู่กับเขาครับเพราะปีที่แล้วยังไม่เจอไง ตอนนั้นนะ
อย่างที่เขาเขียนว่ารักเงี้ยพอเราได้อ่านเรารู้สึกยังไงเขาเคยบอกเราไหมคะเคยพูดกันมาก่อนหรือเปล่าหรือว่าเพิ่งเขียนวันนั้นเลย
ครับ เขาไม่เคยพูดครับเพิ่งมาเขียนวันนั้นแหละครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
แล้วเรารู้สึกไงบ้างคะได้ยินคำว่ารักจากเขาได้อ่านคำว่ารักจากเขาแล้ว
ครับก็ดีใจครับเพราะจริงๆครับทุกคนน่ารักอยู่แล้วครับน้องก้อย
อ่า
ก็รักอะเนาะ
ใช่ครับ
อย่างของขวัญค่ะเป็นความบังเอิญหรือเปล่าเพราะก้อยก็วาดรูปเหมือนกัน
ของขวัญไม่บังเอิญครับเพราะว่าเรามาเจอกันวันวาเลนไทน์ครับวันที่13ผมว่างทั้งวันผมก็ไปซื้อสีซื้อดินสอมาวาดรูปให้เขาครับแล้วมาเจอกันวันที่14บังเอิญพอดีแต่ว่าของผมมีแค่ดอกไม้กับวาดรูปครับแต่ว่าก้อยเนี่ยมีวาดรูปด้วยแล้วก็มีเสื้อผ้าตีกอล์ฟด้วยครับ
โอเค ตอนนี้เรารู้แล้วแหละว่าความสัมพันธ์ของเราสองคนคือรักกันแต่ว่ามีการเรื่องของสถานะอะไรอย่างนี้
ครับ
confirm หรือยังคะ
สถานะตอนนี้ผมยังไม่ได้คุยกับเขาเลยครับแต่ว่าเราก็ใช้ชีวิตกันเหมือนแบบว่าคนจีบกันนะ
อ่า
ถ้าเกิดภาษาดาราก็คือถ้าภาษาดารานะ
อ่ะ
ก็ คนที่สนิทที่สุด
ศึกษา
นี่คือภาษาดารา
เอาภาษาเราล่ะภาษาเรา
สุดที่รัก ตามภาษาผมเนี่ยสุดที่รัก
ก็เรียกแทนกันว่าที่รักอยู่แล้วปกติ
แล้วแต่บางครั้งครับถ้าอารมณ์ดีเขาก็มีเบบีบ้างมี
เออ
แต่ถ้าเกิดอารมณ์ไม่ดีก็เธอเฉยๆก็แล้วแต่อารมณ์เขาครับ
ความรักของเราครั้งนี้สดใสใช่ไหมคะ
ใช่ครับพี่
โลกเป็นสีชมพูทุกวันเลยไหม
ก็ทุกวันครับ
หลาย
มันเหมือนฝันที่เป็นจริงแล้วเพราะว่ารอคอยมาตั้งแต่กว่าเขาจะตอบรับอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันรู้สึกแบบเป็นยังไง คือมันสำเร็จแล้วอ่ะ
เออ
ความรู้สึกอะพี่
จีบเขาสำเร็จแล้วอะรู้สึกยังไง
เออ สำเร็จแล้วแบบเฮ้ยจีบติดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเขาน่ารักมากๆอยู่แล้วครับน้องก้อยอ่ะเขาน่ารักมากๆอยู่แล้ว
เออ แต่หลายคนมองว่า
กล้องเยอะไม่รู้มองกล้องไหนเลยมองพี่ดีกว่า
พี่มองว่าพี่ พี่มองก็ได้
ผมต้องมองกล้องไหน
<laughs>
มองตรงกลาง
ไม่รู้มองกล้องไหนอะเขินกันเลยมองพี่ดีกว่า กล้องเยอะเกิน
เขามองว่าเราเปลี่ยนตัวเองเยอะเลยเพื่อก้อย
ครับ
เปลี่ยนแปลงตัวเองไปเยอะมากเพื่อก้อย
เปลี่ยนขนาดไหน
จริงๆผมไอ้มันตามวัยพี่มันตามวัยครับช่วงนี้ทำงานเยอะด้วยครับก็เลยไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไม่ค่อยได้เกเรอะไรเท่าไหร่ครับ
เหมือนเราโตขึ้นก็เลยปรับเปลี่ยนนิสัยอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ความรักไม่
ฮะ นิ่งขึ้นเหรอพี่ผมดูนิ่งขึ้นไหม
ความรักหรือตัวก้อยไม่มีผลกับความรู้สึกเราเลยเหรอว่าเอ้ยเราต้องเปลี่ยนตัวเองแล้วเพื่อผู้หญิงคนนึงอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเราก็เปลี่ยนตัวเองนะพี่เพื่อเขาแล้วก็ไม่มีเที่ยวผับนะ
อ่า
เพราะว่าเขาสั่งปิดไง แต่นี่เขาเริ่มเปิดแล้วก็ยังไม่ได้ไปครับเราก็ไปหาความสุขแบบ
เออ เออ
ถ้าว่างอะไรเงี้ยก็ไปหาความสุขอย่างอื่นทำครับ
เขาบอก
ชวนเขาไปตีกอล์ฟอะไรเงี้ย
ความเจ้าชู้เราไม่มีเหลือแล้ว
ไอ้นี่พูดเดี๋ยวก็นั่นอีกนะ แต่ตอนนี้ยังไม่มีนะตอนนี้ยังไม่มีแล้วก็เวลาถ่ายพวกรายการอะไรเงี้ยก็โดนตัวผู้หญิงน้อยลงครับ
อ่า
น้อยลง
คือสิ่งที่เราพยายามปรับเปลี่ยนให้เขาใช่ไหม
แต่
ก็พยายามปรับเปลี่ยนด้วยครับแล้วก็ผู้หญิงบางคนเขามีแฟนแล้วด้วยเราก็ไม่กล้าเล่นครับเดี๋ยวแฟนเขาด่า
แล้วเรากลัวเขาด้วยหรือเปล่าคะ
เกรงใจครับคุณรถ ผมเกรงใจแล้วครับ
แต่มันก้อยบอกว่าก้อยเขาไม่ติดนะถ้าเกิดเรื่องทำงานอ่ะ
เขาไม่เคยติดเลยครับกับทำงานเขาให้เราเต็มที่ครับแต่เคยพูดทีนึงคือผมไม่เล่นมุกทะลึ่งไง
อ่า อ่า
แล้วเขาก็แค่พูดว่าโอเคแบบนี้เขาไม่ชอบนะ
อ่า
อะไรเงี้ยแล้วโอเคเราก็รู้ทางเขาแล้ว
อ่า
ว่าถ้าเกิด18บวกมากๆเขาไม่ชอบแล้วก็ ไม่เล่นครับ
แสดง แสดงว่าการคบหากันครั้งนี้เรามีการตกลงกันว่าเอ้ยอันนั้นห้ามทำนะอันนี้ห้ามทำนะเรามีกันแบบ
คือเขาไม่เคยห้ามอะไรเลยครับจนวันหนึ่งมีแค่ไปเล่นมุกทะลึ่งแล้วเขาเห็นเขาแค่บอกว่าถ้าแบบเนี้ย
อ่า อ่า
เขาไม่ชอบนะเราก็โอเครู้ว่าแบบนี้ไม่ชอบแต่อย่างอื่นก็ยังเล่นได้
เฮ้ยเหมือนเรายอมให้เขาทุกอย่างเลยนะ
และ
อะไรพี่
เรายอมให้เขาทุกอย่างเลยอะ
เราก็ไม่ได้ยอมหรอกจริงๆเราถ้าเราเป็นผู้หญิงเราก็คงไม่ชอบแหละถ้าเกิดมองอ่ะอันนี้มันทะลึ่งไงบางอันนะ
แล้วอย่างเวลาเขาไปแซวผู้ชง
มองกล้องโทษนะ
แล้ว
ผู้ชายอย่างเงี้ยเราหึงหวงไหมเออเวลา
เวลาเขาล่ะฝั่งเขาล่ะ
ผมไม่เคยดูเลย
เขาทำ
เอาจริงเหรอ
ไอรายการถ้าหนูรักเขาอ่ะผมไม่เคยดูเลยเพราะมาดูบางทีมีนะไปกอดไปอะไรเงี้ยหัวร้อนก็มีก็เลยไม่ดูดีกว่า
อ่า อ๋อแสดงว่า
บางครั้ง
แสดง
เคย
ดูแล้วหัวร้อนครับเคยดูแล้วหัวร้อนก็เลยเลิกดูดีกว่า
หึงเขาไหมคะ
ครับ
หึงเขาไหมคะ
ถ้าดูมีหึงแต่นี่ผมไม่ดูผมก็เลยไม่หึง
ก็เลยก็ตัดปัญหาไม่ดูไปเลย
ไม่ดูเลยไม่ดู YouTube ก็เลย
อ่า
ใช่ครับ
คนนี้จริงจังเลยไหมคะ
จริงๆก็จริงจังทุกคนนะพี่ ใช่ไหมล่ะเราคบใครแล้วก็จริงจังหมดแหละ
หวังแต่งไหมคะคนนี้
นี่ไม่ได้ขี้โม้นะคบกับใครมันก็หวังแต่งหมดแหละ
เอ
ใช่ไหมล่ะแต่ว่าเราก็ไม่รู้ไงว่าเราไปได้นานแค่ไหนไง
อ
แต่เราก็มีให้ของมีมูลค่าค่อนข้างเยอะเหมือนกันตั้งแต่นาฬิกา
เราเปย์ไหมเราเปย์
จริงๆจริงๆผมไม่ได้แค่ให้ของครับเขาให้ผมก็มีครับ
เราเปย์แล้วไหม อืม
บางอย่างเขาให้ผมแต่ว่าไม่ได้ออกสื่อครับ ใช่ครับ
ยังเชื่อใจเขา
เสื้อ พวกเสื้อพวกเสื้อบอลอะไรเงี้ย
เหมือนเป็นคนให้ของกันบ่อยใช่ไหม
ก็บางทีเขาก็รู้ว่าเราอยากได้อะไรเขาก็ไปแอบซื้อมา
อื
ให้เราครับ
ม
มี moment โรแมนติกกันบ้างไหมฮะสองคน
โรแมนติกอะพี่
เออนี่ส่วนใหญ่จะโปกฮาใส่กันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยพี่ไม่ค่อยโรแมนติกเลี่ยนเลยดิ
เนี่ย
โรแมนติกสุดของเราคืออะไรระหว่างสองคนถ้าคิดว่าถ้าโรแมนติกสุดแล้ว
โรแมนติกสุดเหรอ นวดให้มั้ย
ว่าให้
น่าจะนวดให้
เออเราได้โอ้ยตายแล้ว
นวดเท้านวดอะไรเงี้ย
เออ
วันนี้เขาเมื่อยไง
เออ
นิกกี้อย่างแบบครอบครัวก็เจอกันแล้วเนาะคุณแม่เรากับคุณแม่น้องอะไรเงี้ยเออเจอกันแล้วยังไง
ครับ
เจอกันยังไงบ้างเออครอบครัวเจอกันหรือยัง
ครอบครัวเจอกันหรือยังแล้วมี feedback ว่ายังไงบ้าง
อ๋อขอบคุณพี่มาก
ก็เจอแล้ว
ผมเจอแม่กับพ่อเขาบ่อยครับแต่ว่าวันที่แม่ผมไปเจอกับแม่เขาอ่ะผมไม่ได้ไปครับแต่แม่เขาก็น่ารักครับน่ารักกับผมขึ้นเรื่อยๆครับ
แม่เขาไฟเขียวยังคะ
เขาก็ยังไม่ได้ไฟเขียวนะครับแต่เขาก็ดีกับเราขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าตอนเจอเขาวันแรกเขาก็ยังนิ่งๆเพราะเขาดูข่าวเราเยอะไง แต่พอตอนหลังก็เริ่มดีขึ้นนะครับ
แล้วอย่างพ่อเขาล่ะคะดุไหม
พ่อเขาน่ารักมากครับพ่อเขาน่ารักมากเพราะพ่อเขาไม่ค่อยดูทีวีครับก็เลยไม่รู้ว่าเมื่อก่อนเราเป็นยังไงครับ
แต่ว่าตอนนี้ทำคะแนนกับแม่อยู่
ใช่ครับกับแม่แล้วครับพ่อเขาบ่อยครับ
มันเหมือนก้อยก็บอกว่าแม่ก็ยอมรับในตัวนิกกี้แล้วแหละเข้าใจนิกกี้ในการทำงานหรือว่าอะไรก็แล้วแต่
ใช่ครับแม่เขาน่ารักมากครับเออ
ถือว่าผ่านด่านผู้ใหญ่ไปด่านหนึ่งแล้วเราเป็นยังไง
ใช่ครับพี่
ความรู้สึก
ความรู้สึกครับ
ใจชื้นขึ้นไหมพอผ่านด่าน
ใจชื้นขึ้นครับเพราะว่าเมื่อก่อนเวลาเจอพ่อแม่เขายังเสียวๆครับแต่ตอนนี้เจอพ่อแม่เขาก็ชิลแล้วครับเหมือนเจอพ่อแม่ตัวเองครับ
แล้วถ้าทุกอย่างไปได้ดีค่ะมีวางแผนไหมว่าสักอายุเท่าไหร่จะมีข่าวดี
จะแต่งงานแทน
วางแผนเนี่ยจริงๆผมคิดว่าสัก35พี่ถ้าผมอยากแต่งงานนะตอนนี้ผม31 4 ปี น้องเขาเพิ่ง26เองไม่รีบหรอกผู้หญิงอะ
เออ
นะอีกแป๊บนึง
อันนี้คุยโทรศัพท์กันทุกวันไหมคะ
อะไรนะครับ
คุยโทรศัพท์กันทุกวันไหม
FaceTime ทุกวันพี่
ก็ความรักหรือเปล่าที่แบบดูหล่อดูแบบโอป้าใสขึ้นอะไรเงี้ย
โอป้าเหรอ
เออ
นี่โค้ชอานนท์ให้ไปฉีดฟิลเลอร์ครับ ก็เลยเป็นโอป้าครับ
ไอ้ อ่า
เออ
ใช่ครับ
มีคนชมไหมว่าเออแบบหล่อขึ้นเพราะแบบความรักอะไรหรือเปล่าก็เลยแบบเออหน้าตาสดใสเออ
เหรอหน้าตาสดใสขึ้นแล้วครับ
เออ
ใช่ครับเดี๋ยวใครอยากหน้าตาสดใสแนะนำเดี๋ยวพจน์อานนท์ชวนไปฉีดฟิลเลอร์ ผมฉีดไปทีนึงอะดีเลย
อ่ะถามเรื่องเพื่อนเราบ้าง แจ็คเลิกแฟน
ครับ ครับ
เหตุผลเราทราบไหมคะ
เป็นยังไงบ้างคะ
ไม่รู้เหตุผลนี่ไม่รู้เหตุผลจริงๆแต่ว่าแจ็คเขาก็ ปกติเขาไม่ดื่มนะ ปกติเขาไม่ดื่มแต่ว่าช่วงหลังๆมีแบบ
อ่า
FaceTime ดื่มแล้วโทรมาบอกรักอะไรเงี้ย เราก็เฮ้ยแปลกๆแล้วเว้ยปกติมันไม่ดื่มแต่ว่า
อ๋อดราม่า
เขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาเลิกกับแฟนนะครับก็เพิ่งมารู้
อ่า
อืม
ตามข่าวที่เห็นเขาร้องไห้เลยครับ
แล้วเรามีให้กำลังใจเขายังไงบ้างหลังจากแบบเอ้ยพอทราบข่าวแล้ว
ใช่ครับ ให้กำลังใจเมื่อวานเพิ่งเจอครับ
แจ้งแจ้ง
เมื่อวานเพิ่งเจอจริงๆก็เจอกันบ่อยเพื่อนกันก็ไม่เป็นไรครับ
เขาหาย hurt หรือยัง
อะไรครับ
เขาหาย hurt หรือยัง
เขาไม่ได้บอกผมเลยว่าเขาหาย hurt ไหมอะ
แต่อาการที่เราเห็น
อาการอ่ะ
ที่เราเจอที่เราคุย
อาการนะครับ
เออ
อาการถ้าอยู่กันสองคนก็ปกติครับแต่ว่าถ้ากล้องมาก็จะ hurt นิดนึง
แต่
พอคนนึกถึงแจ็คอะค่ะ
ว่าเขาเลิกดื่มแล้วก็วิดีโอคอลมาแล้วใช่ไหม
แต่ว่าเมื่อก่อนนะเขาไม่เคยดื่มหรือว่าโทรมาบอกรักแต่ช่วงหลังอะมีโทรมาบอกรักแล้วก็มีเมาอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าเฮ้ยเพื่อนแบบว่า
hurt แหละ
ผิดปกติแล้วก็เพิ่งมารู้พร้อมกับทุกคนนี่แหละครับว่าเขาเลิกกับแฟนครับ
hurt แหละ
พอคนนึกถึงแจ็คคนนึกถึงความเจ้าชู้คิดว่าความเจ้าชู้มีผลไหมคะกับความรักครั้งนี้ของเขา
ไม่น่าเกี่ยวนะผมว่าเพราะว่าแจ็คเขาก็เป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้วแฟนเขาก็รับได้อะไรเงี้ย
ก็คือเราไม่รู้สาเหตุที่เขาเลิกกันเนาะ
ผมไม่รู้เพราะว่าผมบอกเขาแล้วว่าช่วยมาออก YouTube ผมหน่อยผมอยากถามเขาก็ไม่บอก
โอเค
ใช่ครับ
อ่ะโอเคนะพอนิกกี้เหนื่อยแล้ว
ขอบคุณครับพี่ดีครับ
ขอบคุณค่ะ